สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับ ก็สื่อนะครับ สื่อกระแสหลักสื่อกระแสรอง บางครั้งนะ ข้อมูลที่ออกมาก็ไม่ค่อยได้ตรงกับข้อเท็จจริงสักเท่าไหร่ อย่างกรณีบิ๊กโจ๊กครับ มีข้อมูลออกมาว่า มีหมายเรียกบิ๊กโจ๊ก คือมีหมายจับลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก แล้วก็มีหมายเรียกบิ๊กโจ๊กไม่ได้มีหมายจับ และข่าวก็ออกมาแบบนั้นเลย ผมก็คิดในใจว่าก็ยังดีเว้ย ก็แสดงว่า ข้อหาก็ยังไม่หนักหนาสากรรจ์อะไรเท่าไหร่เว้ย เพราะว่าแทนที่ตำรวจจะออกหมายจับ กลับออกหมายเรียก มีข่าวบางกระแสก็บอกว่า ทางตำรวจขอหมายจับบิ๊กโจ๊กด้วย แต่ศาล ไม่ยอม ออกให้ ก็เลยออกเป็นหมายเรียก แต่ปรากฏว่าเพิ่งถึงบางอ้อว่า ข่าวที่ออกมานั้นแม่งมั่ว มั่วทั้งหมด มั่วทั้งหมดจริงๆ ปรากฏว่าไม่มีหมายอะไรสักอย่างเลย ไม่มีหมายอะไรออกมาเลย ก็คือตำรวจขอหมายจับบิ๊กโจ๊ก แล้วก็พรรคพวกลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่ไปพัวพันกับพนันออนไลน์ ศาลไม่อนุมัติหมายจับบิ๊กโจ๊ก ไม่อนุมัติคือไม่ออกหมายจับให้ แล้วศาลก็ไม่ได้ ลงความเห็นว่าให้ไปออกหมายเรียกไม่อะไรเลย ก็คือไม่ออกให้ ก็มันก็ต้องจบอ่ะเอาแต่มันทำไมมันเป็นข่าวแบบนี้อ่ะ มาแบบนี้มันก็ไม่โอเคถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กไม่มีสื่ออยู่ในมือ บิ๊กโจ๊กไม่มีทนายความอยู่ในมือ บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงแล้วไม่มีสื่อตาม คนก็จะเชื่อว่า บิ๊กโจ๊กโดนหมายเรียก นั่น มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ปรากฏว่าพอเรื่องมันออกมาเป็นอย่างนี้ก็จะมีสื่อ ช่องไหนไหม ที่จะมาแก้ข่าวถ้าเกิดมี จรรยาบรรณมีคุณธรรมก็จะออกมาแก้ข่าวว่าต้องขอโทษข่าวที่ออกไปนั้นมันผิดพลาดมันคลาดเคลื่อนเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ หรือบางสื่อก็เงียบๆหายไปเลย ช่างแม่งมันเว้ยกูไม่สนใจว่ากูเงียบๆกูมึนๆไปดีกว่าว่าถ้าเกิดว่ากูไปขอโทษ แม่งก็จะรู้ว่ากูเสนอข่าวผิดอะไรทำนอง หลายคลิป เหมือนกับผมเชียร์บิ๊กโจ๊ก เหมือนกับผมเข้าข้างบิ๊กโจ๊ก แต่ผมกับบิ๊กโจ๊กไม่ได้รู้จักกันเป็นคนส่วนตัวไม่รู้จักเลยแล้วผมก็รู้ประวัติบิ๊กโจ๊กดี มีพรรคพวกเพื่อนฝูง ซึ่งเป็นตำรวจเก่ามีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ยังเป็นตำรวจอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เล่าให้ฟัง บ่อยๆ คนที่เรียนรุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กก็เล่าให้ฟัง นะ ผมก็ได้รับรู้ข้อมูลเยอะมากๆสำหรับบิ๊กโจ๊ก นะ แล้วผมทำไม พูดจาเหมือนประหนึ่งเข้าข้างบิ๊กโจ๊กพูดจาเหมือนประหนึ่งเชียร์บิ๊กโจ๊ก ผมชอบมวยรองครับ ผมถึง ไปเล่นมวยครั้งใดก็หมดครั้งนั้น ชอบมวยรองซึ่งต่อมาเยอะ 3-1 5-1 10-1ก็จะลองผมก็กล่าวว่าเดี๋ยวแม่งพลาดบัตรเดียวน็อกกูก็ได้ตังค์ แต่ปรากฏว่าไม่เคยพลาดเลยมวยรองก็เป็นมวยรองก็แพ้นะครับ มันชอบอย่างนั้นจริงๆม้าก็เหมือนกัน ไอ้ใบละ11 บาทใบ12 บาทไม่แทงหรอก ชอบแทงใบละ50-60ใบ100 กว่าชอบ เผื่อแม่งฟุกชนะแล้วก็ไม่เคยฟุกเลย ก็หมด <laughs> หมดเช่นกัน <laughs> ครับผม อ่ะ เล่นไฮโลเหมือนกัน เล่นไฮโลไม่ค่อยชอบเต็งครับชอบโต๊ด โต๊ดมาได้ตังค์เยอะกว่าแล้วก็หมดเช่นกันก็เลยว่าเล่นการพนันไม่ขึ้นก็เลยไม่เล่นการพนัน ไม่ชอบเล่นการพนันแต่อยู่ในแวดวงการพนันนะครับผม กลับมา ผมก็ได้ถามเขากลับไปอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ย อาจารย์ไปเชียร์บิ๊กโจ๊กได้ไง อาจารย์ไม่รู้เหรอบิ๊กโจ๊กเป็นยังไงรู้เหรอรู้ผมรู้ครับเผลอๆผมรู้ดีกว่าคุณอีก แล้วผมก็ถามกลับไปว่า แล้วให้ผมเชียร์ใครล่ะครับ แล้วมีตำรวจคนไหนดีมั่งล่ะครับ คุณว่าบิ๊กโจ๊กไม่ดีแล้วมีตำรวจคนไหนดีเอ่ยชื่อให้ผมฟังหน่อย1 2 3 4อ้าวนึก ไม่ออกอ่ะ คือตำรวจที่ดีคือใคร ตำรวจที่ดีคือคนที่เป็นพวกเรา เป็นพวกเราไม่พอคนที่เราชอบ คนที่ช่วยเหลือเรา นี่คือตำรวจที่ดีในสายตาของเรา นั่นแหละครับ ตำรวจที่ไม่ดีก็คือไปขอความช่วยเหลือแม่งไม่ช่วยกู กูมีคดี แม่งไม่เข้าข้างกู นั่นแหละคือตำรวจที่ไม่ดี เพราะว่าตำรวจมันก็มีดีมีเลว ทั้งนั้นแหละครับหมอก็มีดีมีเลวนักการเมืองก็มีดีมีเลว คนขับแท็กซี่ก็มีดีมีเลวคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มีดีมีเลวมันก็มีเขาปะปนกันไป ทั้งนั้นแหละครับ นะ คือผมดูภาพรวม ดูเกมการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมจึงพยายาม หาข้อมูลเพราะมีคนด่ามีคนโจมตีบิ๊กโจ๊กเยอะไม่ได้โจมตีธรรมดานะไปแจ้งความไปร้องเรียนอะไรเยอะแยะมากมายแต่ผมก็เอะใจว่าทำไมทำบิ๊กโจ๊กไม่ได้วะ ทำไมบิ๊กโจ๊กไม่โดนคดีวะทำไมบิ๊กโจ๊กไม่โดนปลดวะทำไมไม่ย้ายบิ๊กโจ๊กไปแขวนไว้วะ ทำไมวะ ในครั้งก่อนนั้นเห็นไหมยังไม่มีคดียังไม่ได้โดนอะไรเลยอย่าเอาบิ๊กโจ๊กแขวนไปออกไปนอกราชอาณาจักรไม่ใช่นอกราชอาณาจักรไม่พูดเป็นภาษาสนุกสนุกออกไปไว้ที่สำนักนายกเลยนะ บิ๊กโจ๊ก ได้แต่งชุดข้าราชการชั้นพิเศษอะเว้ย คิดดูโคตรเท่เลย ตำรวจที่ไหนวะ มีสิทธิ์แต่งชุดข้าราชการพลเรือน บิ๊กโจ๊กแม่งได้แต่งเว้ยโอ้ ไปเป็น ข้าการระดับสูงเลยนะที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะเว้ย เป็นอยู่สำนักรัฐมนตรีที่ ปลัด สำนักนายกไม่กล้าใช้งาน นะ เราก็เอะใจเอาแล้วนี่แม่งมีคดีเยอะแยะมีพัวพันมีเส้นสายมีบัญชีม้ามีนู่นมีนี่เอ๊ะทำไมทำอะไรบิ๊กโจ๊กไม่ได้เลยวะ ทำไมผมก็เลยเอะใจก็เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าวะและคนที่ ตำรวจ ที่ทำคดีตำรวจที่เป็นนายพลทั้งหลาย บริสุทธิ์ผุดผ่องทุกคนหรือเปล่า ไม่เคยมีอะไรมลทินหม่นหมองเลยหรือเปล่า ไม่เคยรับส่วยเลยหรือเปล่าไม่เคยมีปัญหาเลยเปล่า คือรับส่วย แล้วไม่โดน ก็ถือว่าไม่ได้รับไง แต่ถ้ารับส่วยและโดนจับได้ก็ถือว่ารับส่วย นั่นแหละครับ ผมก็เลยถามเข้าไปว่าตกลงตำรวจคนไหนดีให้ผมเชียร์ใครดีครับ ก็ปรากฏว่า เขาก็ตอบไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้เชียร์บิ๊กโจ๊กหรอกผมมา พูดอีกแง่มุมหนึ่ง คือเวลาเราเสพข่าว ข่าวส่วนมากก็จะโจมตีบิ๊กโจ๊กจะด่าบิ๊กโจ๊ก ใช่ป่ะผมก็จะมาพูดอีกแง่มุมหนึ่ง ก็เท่านั้นเอง นั่นเป็นจุดประสงค์เป็นวัตถุประสงค์ของช่องกริชโพสต์ชาแนล อ่ะ ใช่ป่ะ ไปด่าบิ๊กโจ๊กง่ายจะตาย ใครทำอะไรผิดก็ด่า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 ไปง่ายจะตายคนชอบฟังด้วย ใช่ แต่ถ้าชมในคนแม่งไม่ค่อยชอบฟัง แต่นี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของช่องผมเหมือนกันที่จะต้องเป็นคู่ขนานกับสื่อกระแสหลัก ถ้ามีอะไรผิดเพี้ยนอะไรไม่เสือผมก็จะเป็นคนหนึ่งเนี่ย ที่ออกมาพูด ทำให้สื่อกระแสหลักเขาเกลียดขี้หน้าผม แล้วผมก็ไม่กลัวผมก็พร้อมที่จะงัดผมพร้อมที่จะวัดผมพร้อมที่จะชน กับไออีทุกตัว ผมถือว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจผมถือผมว่าวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความ สุจริต เพราะมันเป็นอาชีพของผมผมเป็นยูทูบเบอร์ สาย ข่าว ผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์สาย ร้านอาหาร ผมก็ต้องทำข่าวเรื่องนี้ ก็เท่านั้นเอง นะครับผม แล้วก็ที่มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ผมกลัวอย่างงู้นผมไปกราบคนนี้มันไม่มีครับ ผมจะกราบเฉพาะ พ่อแม่ผม กราบเฉพาะพี่ผู้มีพระคุณผมกราบเฉพาะ พระสงฆ์องค์เจ้า เท่านั้น ให้ไปกราบคนอื่นไม่มีหรอกมึงก็อย่าพูด มึงพูดเพิดเหี้ยอะไรส้นตีนอะไรก็ให้รู้จริงกันบ้างนะไอ้พวกนักรบโซเชียลทั้งหลายอะ <laughs> จริงคือ ชิบหายมึงเป็นนักรบโซเชียลมึงก็ต้องมีจรรยาบรรณนะเว้ย ไอ้เหี้ยมึงก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยพอผมอ่านพวกคอมเมนต์พวกนี้ผมแม่งขำอะผมเลยคิดว่าไอ้พวกนี้แม่งมีปัญหาว่ะ ชิบหายมันล้างจานไม่สะอาดมันโดนเมียด่าหรือเปล่าวะ ฮะ มันแม่ง มันเปิด มันเข้าบ้านไม่ล็อกประตูโดนเมียด่าหรือเปล่าวะไอ้พวกนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะมันเก็บกดไงเก็บกดเก็บกดแล้วไม่รู้จะทำไงอ่ะจะไปด่าเมียก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเป็นแมงดาเกาะเมียแดกอยู่อ่ะไอ้เหี้ยแม่ก็มาด่า คนที่เราไม่ชอบในโซเชียลดีกว่าเป็นความสุขอันนี้ผมก็ถือว่า อนุโมทนาบุญด้วยผมถือว่าเป็นทานมาด่าผมได้นะครับสนุกสนานแต่ อย่าด่าโจ้งๆนะอย่าอะไรด่าให้มันแบบเนียนๆเพราะว่ามันมีทีมงาน แอดมินผมเขาคอยจะจับผิด แล้วก็จะไปฟ้องร้องจะไปแจ้งความผมมีทนายเพื่อที่จะเรียกเงิน จุดประสงค์จะเรียกเงินเอามาเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลคนกับดูแลหมาครับผมโอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ครับผม มาซื้อผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับผมตั้งใจเขียนนะเล่มนี้เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่38นะผมไม่ใช่เพิ่งมาเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กนะ มีที่ขายดีก็ปรัชญาของกิจ อันนั้นขายแล้วก็ซื้อรถโยก5คันนะ ไปบริจาคให้กับผู้พิการ แต่ ไอ้เล่มอื่นๆก็ขายไม่ค่อยดี ขายได้บ้างไม่ค่อยได้บ้างแต่มาถึงเล่มนี้ครับอันนี้เล่มนี้ก็ขายดีเช่นกันเอาเงินมาเข้ากองทุนอิสรพล แล้วก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้ไปเยอะแล้วแล้วก็ช่วยเหลือหมาจรจัดก็เยอะเหมือนกันก็เลย ทำหนังสือเล่มนี้ขาย290 บาทนะครับ ติดต่อผมได้3ช่องทางกับ Facebook ภาษาไทยนะดร.กิตพลเดชพิสุทธิ์ไลน์กับโทรศัพท์เบอร์เดียวกันติดต่อเข้ามาพูดคุยได้พระนางพญาสยามก็290 บาทกับปลุกเสก3วาระเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมจะไปปลุกเสกวาระ ที่4ครับ ถ้าเกิดสั่งมาตอนนี้ก็รอก่อน เพราะจะไปปลุกเสกวาระที่4ในสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยมีสินค้าชุมชนเยอะแยะมากมายช่วยอุดหนุนชุมชนกันด้วยนะครับผมและหนึ่งในนั้นก็มีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตราครับ ราคา590 บาทช่วยสั่งซื้อกันด้วยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตาม ช่องนี้ขอบคุณที่ติดตาม ช่องกิจโพสต์ Channel ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้